เกิดปัญหามีเชื้อราที่เขาแล้วก็ทำให้เขาหลุดให้นะครับ แนวคิดผลิตภัณฑ์นะครับพบปัญหาวัวชนเขาหลุดเยอะนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับ ใช้สมุนไพรในท้องถิ่นเป็นส่วนผสมครับ แล้วก็เพิ่มความทันสมัยไปนะครับ ส่วนสรรพคุณของสมุนไพรและวิธีการใช้นะครับ ส่วนมาก ทั้ง เจ็ดแปด อย่างนี้ก็จะมีสรรพคุณฆ่าเชื้อราและก็ลดการอักเสบนะครับ ส่วนวิธีการใช้นะครับ ทาหลังทำความสะอาดเขาและเล็บ สัตว์เลี้ยงใช้แปรงหรือฟองน้ำจุ่มตัวยา บางๆบริเวณเขาและเล็บตอนเย็นทุกวันนะครับ ใช้เป็นยาภายนอกนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้านะครับ หลักๆก็เป็นเกษตรกรเลี้ยงวัวชนนะครับ แล้วก็ รองลงมา ที่ใช้ได้ก็เกษตรกรเลี้ยงแพะแกะนะครับ ใช้สำหรับกีบแพะแกะและกีบม้านะครับ ก็ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าครับ สร้าง เพจ สมุนไพรใจอุกนะครับ เพจส่วนตัวแล้วก็ขายตามตามท้องถิ่น เช่น จัดตามไปเยี่ยมตามซุ้มค่ายวัวดังๆนะครับ หรือว่าช่างวัวดังๆเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ไป ช่วยโปรโมทนะครับ ก็ ขายตามร้านอุปกรณ์วัวชนนะครับ ก็จัดซุ้มกิจกรรมโปรโมท เช่นมีกิจกรรมเคียงวัวชนวัวก็ไปจัดซุ้มกิจกรรมโปรโมทสินค้า หรือขายสินค้านะครับ ความสัมพันธ์กับลูกค้าก็รับฟัง ความคิดเห็นของลูกค้าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ไประยะหนึ่งนะครับ ให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าที่มีปัญหาและก็สงสัย แล้วก็ ทำแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ผลิตภัณฑ์ของลูกค้า แล้วก็จัดโปรโมชั่นให้แก่ลูกค้าอยู่บ่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นสรุปแผน บี เอ็ม ซี นะครับ ครับผมอาจารย์แค่นี้ครับ
ครับทีนี้ขอดูโครงสร้างสมาชิกในทีมก่อนอ่าสมาชิกในทีมอ่ะมีแบ่งกันหรือยังว่าใครจะทำหน้าที่อะไรครับ
ยังไม่ได้แบ่งทีครับ แต่ว่า
<laughs>